11 เดือน 11 เดือนเพิ่งย้ายมา 11 เดือน สารวัตรใหญ่ เพิ่งมารับตำแหน่ง ก็คงเป็นครั้งที่2ตรงนี้ที่ผมมาคุยด้วยนะครับ ก็ในฐานะเป็นสารวัตรใหญ่ที่ทำหน้าที่ก็ดูแลพี่น้องประชาชนเพื่อความสงบสุขแล้วก็ทุกอย่างนะครับ เนื่องจากผมมาใหม่ๆปัญหาในพื้นที่ยังไม่ทราบยังไม่ได้ข้อมูลอะไรต่างๆก็พยายามตอนนี้ องค์คาพยพต่างๆทุกอย่างที่มาทำครับมาช่วยกันทำไม่ว่าทางฝ่าย อำเภอนะครับฝ่ายปกครองฝ่ายท้องถิ่นนะครับ แล้วก็ทั้งผู้บังคับบัญชาข้างบนก็ว่า นะครับ จนถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ที่มาดูแลพื้นที่ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ที่
โอเคขอบคุณครับ
ยอมรับว่าผมมาเป็นพื้นที่ที่แปลก พอสมควร
โอเค
มีทั้ง
ครับขอบคุณ
เขาเรียกอะไรวัฒนธรรมที่แตกต่างไปนะครับ วัฒนธรรมถิ่นตรงนี้ผมก็เพิ่งมาเรียนรู้ ก็จะพยายามที่จะดูแลพี่น้องนะครับทุกส่วนทำ นำหลักการต่างๆมาดำเนินการ ไม่ว่าจะรูปของการบริหารการดูแลพื้นที่เรากว้างนะครับ ตอนนี้ก็กำลังพลเราน้อย มีอยู่37 คน อย่างช่วงนี้ไปคอฝอ ก็เหลืออยู่ไม่กี่คน ก็จะพยายามมาดูแลบูรณาการทุกส่วนทั้งฝ่ายปกครองก็ดีท้องถิ่นก็ดีนะครับดูแลทั้งด้านการป้องกันเหตุการณ์ต่างๆเหตุร้ายดูแลพื้นที่ ทั้งได้รับความร่วมมือจากฝ่ายปกครองแล้วก็ท่านนายอำเภอนะครับ แล้วก็ท่าน นายกองค์การบริหาร นายกเทศมนตรีของกกตูม ทุกส่วนทั้งสาธารณสุขทุกส่วนเราเผชิญมา โควิดเราก็สู้กันมาตั้งแต่ปีใหม่ เรามาตั้งด่านเรามาสู้กับโควิด พื้นที่เราเป็นความโชคดีว่าไม่มีถือว่าไม่มีโควิดนะครับเราก็อยู่กันระดับหนึ่งนะครับ ในฐานะที่เป็นตำรวจเขานะครับ จะมีความแตกต่าง พูดง่ายว่า ชุมชนตรงนี้ผมเข้าใจว่า จะยังเห็นตำรวจเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร ไม่ยังไม่กลมกลืนสนิทกับพี่น้องเท่าไหร่ พี่น้องยังรู้สึกว่า หวาดระแวง เขาเรียกอะไร เจอตำรวจก็เหมือนว่าสอนเด็กเด็กๆไว้ใช่ไหมครับว่าเดี๋ยวตำรวจจะจับเดี๋ยวตำรวจจะจับ <laughs> สรุปว่าพอเจอตำรวจแล้วจะไม่ค่อยเป็นมิตรนะครับ ตอนนี้ผมก็จะพยายามให้เจ้าที่ตำรวจผมนะครับ เข้ากับชุมชนพยายามมาสำรวจจะพยายาม ให้ทำไงให้กลมกลืนกับพี่น้องให้ได้ข่าว การทำงานทุกอย่างขอให้ชี้แจงว่า ตำรวจเป็นประชาชนคนหนึ่งนะครับ ต้องการที่จะให้เห็นความยุติธรรม ต้องการที่จะทำหน้าที่ให้พี่น้องอย่างยุติธรรม ให้พี่น้องมีความสุข เขาบอกว่าบำบัดทุกข์บำรุงสุขนะครับ เมื่อพี่น้อง นะครับ เมื่อพี่น้องมีความทุกข์เข้าไปช่วยไปดูแลไปบำบัด เมื่อมีความสุขนะครับ เข้าไปเสริม เช่นพี่น้อง จัดงานเลี้ยงงานอะไรใหญ่ ๆ ตำรวจก็ดูแลความปลอดภัยนะครับ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยให้มีความสุขที่ยิ่งขึ้น นะครับ เช่นณจุดนี้ นะครับ ผลพวงจากการดำเนินคดีในคดีน้องชมพู่ ที่เกิด ผมเข้าใจว่าพี่น้อง รู้สึกว่าเป็นมิติที่แปลก ก็เกิดความตื่นตัว และตื่นรู้ และได้รู้ การกระทำเขาเรียกว่าได้รู้วิธีการทางกฎหมาย ได้รู้ว่า ทางหน่วยงานของรัฐเนี่ยให้ความเป็นธรรมกับพี่น้องยังไง เข้ามาทำก็ค่อยทำ นะครับทำตอนนี้ แต่ว่ามันอาจจะแปลกสังคมตรงนี้อยู่สงบสุขพอมาเจอคนนี้ และส่วนหนึ่งที่ทางฝ่ายนะครับ บ้านเมือง ท่านผู้ว่าก็ดีท่านเมตตานะครับ ฝ่ายปกครองท่านนายอำเภอนะครับ เพื่อที่จะมาซับน้ำใจมาดูแลพวกเราตัวนี้ ก็ถือว่ามิติเป็นมิติอันดี ถือว่ารัฐห่วงใยราษฎร์พวกเราห่วงใย เพราะว่าเจ้าที่ของรัฐ ก็เป็นพี่น้อง ประชาชนเป็นคนเหมือนเขาเรียกอะไรมีจิตสำนึกที่จะดูแลพวกเราเป็นอย่างดีนะครับ ท้ายสุดนี้ต้องขอขอบคุณนะครับท่านนายอำเภอท่านผู้ว่าผู้มีส่วนทุกส่วนนะครับที่ได้มีส่วน ในการนำสิ่งของไม่จะเป็นเล็กๆน้อยๆนะครับ อาจจะเป็นจำนวนน้อย แต่เป็นคุณค่าทางจิตใจที่มาให้พี่น้องนะครับ เพื่อที่จะส่วนหนึ่งเป็นแรงกระตุ้นนะครับ ว่า เรายังห่วงใยกันและกันนะครับ ผมก็สัญญาว่าอยู่ในพื้นที่ตรงนี้ จะดูแลพี่น้องให้ดีที่สุดนะครับ ให้ความเป็นธรรมกับพี่น้องที่สุด นะครับ ในการดำเนินการทุกอย่าง ถ้ามีปัญหาอุปสรรคอะไรขอให้ เข้าพบสารวัตรใหญ่ได้ตลอดนะครับ ไม่ว่าเจ้าหน้าที่จะทำงานอะไรยังไง ขอให้เข้าไปพบผมได้นะครับ มีปัญหาโทรศัพท์หารือได้ นะครับ ผมเป็นคนง่ายๆพบง่ายๆไม่ต้องกังวล อาจจะยังไม่เคยเห็นหน้ากัน ถ้ายังไม่เคยเจอหน้า ก็จะรู้สึกว่า หวาดหวั่นกลัวนะครับ แต่ว่าถ้าเจอแล้วผมจะเป็นคนอาจจะลักษณะอย่างนี้ครับ ยิ้มยิ้ม ไม่ต้องกังวล ผมก็มีหน้าที่ดูแลเจ้าที่ตำรวจในปกครองทุกส่วนในกกตูมในส่วนนี้นะครับ ในสถานีของเราแม้ว่าจะเป็นโรงพักเล็กๆน้อยๆแคบๆแต่ก็สัญญาว่าจะดูแลพี่น้องนะครับ ให้ปลอดภัยนะครับ ให้พี่น้องให้มีความสุขนะครับ ถ้ายังไงก็ติดต่อผมได้ตลอดนะครับ ขอขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
นะครับก็ขอบคุณท่านสารวัตรใหญ่นะครับที่มาให้กำลังใจและก็มามอบขวัญกำลังใจให้กับพวกเราให้มีความมั่นใจในความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะครับ ก็มีท่านหัวหน้าส่วนราชการเพิ่งเดินทางมาถึงอีก2ท่านนะครับ ก็จะขอแนะนำให้พี่น้องประชาชนได้ ทราบท่านอีกทีหนึ่งนะครับ ท่าน พัฒนา วงประทุมครับท่านพัฒนาการอำเภอดงหลวงอยู่ข้างๆครับข้างๆ ท่านที่สองร้อยตรี ฤกษ์ฤทธิ์ภูกามนะครับสัสดีอำเภอ ดงหลวงนะครับ โอกาสนี้ก็คงจะเป็นการถ่ายรูปนะครับ เราก็มอบของให้พี่น้องเรียบร้อยแล้ว การถ่ายรูปผมจะให้หัวหน้าส่วนราชการนี่เข้าไปแทรกในแถวที่2นะครับ เดินเข้าไปเลยท่านนายอำเภอก็อยู่ตรงกลางแถวยาวแถวที่2นะครับ แล้วก็พี่น้องข้างหลังหัวหน้าส่วนราชการเนี่ยยืนขึ้นนะครับ ข้างหน้าไม่ต้องยืน นะครับ เพราะจะได้มองเห็นภาพทั้งหมด ครับแทรกเข้าในท่านหาที่ <laughs> มาท่านสัสดีท่านพัฒนาการเข้ามา น่าจะได้ยืนเรียงกัน ข้างหลังหัวหน้าส่วนเนี่ยข้างหลังนายอำเภอยืนนะครับ ยืนพี่น้องประชาชนยืนข้างหน้านั่งข้างหน้านั่ง ถือของขึ้นโอเค ถือถุงยังชีพวางไว้ที่ตัก นะครับ ข้างหลังยืนโอเค อุ้มไว้ก็ได้ใครอยู่ช่องกลางอุ้มไว้ก็ได้ ถ้ามันหนักก็ว่างไว้เอ้ยนั่นแหละคนที่มองเห็นอุ้มหน่อย โอเคได้เอาแต่หน้าผูก็ได้เอาถ่ายรูปเลยครับ
นี่ก็คือทีมเจ้าหน้าที่นะครับ
อย่าลืมด้วยเวลาออกเป็นแถวด้วย
ท่านนายอำเภอนะครับมาแจกของยังชีพให้ชาวบ้านกกอกนะครับ
ไม่มีท่าเดียว <laughs> ท่าเดียว
แล้วก็มีกำนันแล้วก็มี เจ้าที่สาธารณสุข ทางอำเภอ
ยกกำปั้นขึ้นมา ยกอย่างนี้ยกทางนี้ทางขวายกโอเคโอเค
สู้ๆโอเคนะครับต้อง มีความเป็นสามัคคีกัน
ยกหน่อยครับยกค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อน
นะครับผม
ข้างหลังสูงๆข้างหลังยกข้างหลังโอเคโอเคข้างหลังยกสูงๆโอเคเห็นแล้วผู้เห็นไหนเห็นมือกับพ่อ
โอเค ฮัลโหล
สู้ สู้สู้ยก
อยู่วัดบ้านกกอก
สู้สู้ โอเค สู้นะแต่ไม่ตายนะขอบคุณหัวหน้าส่วนราชการมากครับพี่น้องนั่งก่อนนั่งก่อนครับท่านผู้ช่วยไปดักทาง ข้างหลังท่านสมาชิกอสปิดไว้ ท่านผู้ช่วยอยู่ไหน ท่านผู้ช่วย ไม่จะเช็คบ้านเลขที่ล่ะ โอเคแถวหน้าออกมาก่อนคุณพ่อ แถวแรกแถวแรกแถวแรกก่อน เดินเป็นแถวเลยเรียงคิวเลย
เสร็จแล้วใช่ไหมน่ะ
นักโกดเอาจัดแถวแรกเดิน
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวพาได้ครับผม
แถวแรกเดินคุณแม่ลุก
โอเค
ลุกท่านจีเช็คบ้านเลขที่เพราะว่ามันเหลืออยู่ประมาณ20บ้านเลขที่ นะครับ บางที่ผู้ซอยก็จำนาว่าไหนได้ครับลง
ครับผมตอนนี้เช็คนะครับ
แต่ว่าก็คงจะเชื่อใจพี่น้องเราอยู่หรอกนี่คือเช็คให้มีความละเอียดนะครับ ก็คงใครได้คงไม่เอาอีก
ครับผมอ้าว
แถวที่หนึ่งเสร็จแถวที่สองแถวที่สามแถวที่สี่แถวที่ห้าเราค่อยตามกันไปครับใจเย็นๆเดินไปก็บอกบ้านเลขที่พอ
ของเหลือนะครับเพราะว่า ของที่เอามาน่ะ มันเหลือครับมันเหลือครับ เหลืออยู่ประมาณนี้แล้วครับผม
บ้านเลขที่อะไร แต่ช้าๆไม่เป็นไรหอดบ้านสุคน
ครับ
ได้ของแล้วก็ต้องห่วง
ตอนนี้ ป้าจำลองครับ
มา
ลุงถา
เอาสามถุงไปขึ้นรถมันเกินที่สามถุง สองถุงก็ได้เอาทีละสองก็ได้ อีกถุงหนึ่ง จัดแถวหน่อยจัดแถวนั่นแหละจัดแถวหน่อย โอเค จัดแถวเช็คหน่อย
อันนี้คือ ท่านนายอำเภอนะครับผม คือท่านนายอำเภอดงหลวง มืดไหมครับเนาะมืดไหม
ใจเย็นครับใจเย็นเพราะว่า ผมกลัวมันแข็งครับท่านไม่รู้แล้ว
นายอำเภอ <laughs> ท่านเช็คเองนะครับ ทางการนะครับ โอเคนะครับนี่ก็ นะบ้านเดียวกันทั้งนั้นครับอันนี้ก็แม่บ้านผู้ใหญ่บ้านนะครับเสื้อลายดอกครับ อันนี้ก็ มีผู้ช่วยแถนนั่งเช็คบ้านเลขที่นะครับว่าบ้านเลขที่ไหนครับ อันนี้ก็คือแม่พีนะครับแม่บ้านของ ผู้ช่วยแถนนะครับ ยายอุ่นยาย <laughs> ยายอุ่นออกไปก่อนครับผมเพราะแกเดินลำบากเนาะ ครับผม
ที่
ขอพิเศษนะครับพิเศษนะครับ น่าจะมีหลายบ้านเลยที่ไม่ได้มาเนาะ ครับบ้านกกอกก็มีประมาณนี้ครับ สวยโอเค นี่คือเจ๊พิมพ์นะครับอันนี้ก็คือน้องแนนนะครับบ้านกกอกจะรู้กันหมดนะครับผม น้องแนน อันนี้ก็ สาวเข็มพรนะครับ และเสื้อลายนี้ก็เป็นพี่สาว Impossible นะครับแม่บุ๋มนะครับ อันนี้ก็เป็นลูกสาวของบ่าววางนะครับอันนี้น่าจะเป็นลูกสาวของป้าถอนนะครับอันนี้ก็เสื้อสีแดง แม่แตงโมครับผม ยายแตงโม แล้วก็นี่ก็ยายบัวนะครับบ้านกกอกครับยายบัวอันนี้ก็ลูกเขย อันนี้ก็ยายเยิงต่อด้วยแม่ยาชิครับ อันนี้ก็เจเปิ้ลตำระเบิดนะครับ เจเปิ้ลตำระเบิดโอ้ผมก็นึกว่า ป้ารองไม่มาครับเนี่ยไหนได้ก็ ส่งลุงถามาครับผมอันนี้ก็บ่าวต้อนะครับ ตามด้วย บ่าวเต้ยครับอันนี้ก็ลูกเขยจากโคราชครับ ลูกเขย <laughs> แล้วก็อันนี้ก็พี่ อันนี้แม่เอ็มครับ ครับผม บอกแจ้งบ้านเลขที่กันนะครับ ครับ อันนี้ก็เจปานนะครับเจปานขายผ้าตามด้วยน้องวินะครับน้องสาว <laughs> ป้าถอนครับผมตามนี้อันนี้ก็ น้องวันครับ น้องวันสาวแย้มนะครับ นี่ก็คือป้าการนะครับป้าการแล้วก็ บ่าวการ์ตูนนะครับ น่าจะมาละ แล้วก็น้อง นี่แม่เพชรนะครับน้องพัดอีกคนหนึ่งครับ แทนกันนะครับ เจวันนะครับอันนี้ก็คือ แม่ปานะครับ โอเค เอ้า อันนี้ใครครับนี่ลุงม็อกเหรอ <laughs> มาด้วยนะลุงม็อก <laughs> ไม่ส่ง ไม่ส่งป้าถอนมาครับอ่ะลุงม็อกมาได้ไงครับเนี่ย ลุงม็อกสงสัยหลงป่ามานะเมื่อเช้ายังเห็นอยู่ทุ่งนาอยู่เลยครับผม ครับ ครับ โอเคครับน่าจะจบแค่นี้นะครับเนาะ